สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะคือพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลยะลาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้แก่น้องๆค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นกระทะทองเหลืองพื้นบ้านค่ะ ที่ผลิตขึ้นจากแหล่งผลิตเครื่องทองเหลืองนะคะ ของบ้านจบังติกอค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ มีกรรมวิธีการผลิตด้วยวิธีการหล่อขึ้นรูปนะคะ ใช้สำหรับกวนขนมกวนผลไม้
พี่ทราบไหมครับชิ้นนี้มีอายุกี่ปีครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณร้อยปีได้แล้วค่ะ
สำหรับอันนี้นะคะคือใส่ไข่จระเข้นะคะ ไว้สำหรับใส่ปลานะคะ เมื่อเราดักจับปลามาเสร็จแล้วนะคะ
ลายนี้เอาเอาไว้เป็นแสดงความเป็นเจ้าของว่าเป็นของใครด้วย
ใช่ค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนอนุบาลยะลาทำให้ความรู้ที่เคยอยู่ในตู้ภายในพิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาค่อยๆเข้าไปอยู่ในสมุดบันทึกและความทรงจำของเด็กๆที่นี่
หูสี่หูเคลือบด้วยสีน้ำตาลนะคะ ไม่มีลวดลายค่ะ ไม่มีคอแล้วก็ก้นแคบค่ะ
ได้ความรู้จากว่าไหสี่หูเป็นอย่างไร ว่าใช้ประโยชน์อย่างไรใช้สอยอย่างไร แล้วก็ถ้วยชาเขาเพ้นสียังไงเพราะอะไรจึงต้องเพ้นสี มาอนุรักษ์ไว้ครับมันเป็นของหายาก
ได้รับความรู้เกี่ยวกับ วัตถุโบราณต่างๆ ประทับใจอยากให้คนรุ่นหลังรู้ว่าวัตถุโบราณเป็นยังไง
เด็กจะได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของลุ่มแม่น้ำปัตตานี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้จางหายไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยก็ได้จัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ เรื่องพิพิธภัณฑ์ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังได้รับรู้ถึงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งบางทีเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มีแหล่งเรียนรู้จุดไหนเลยที่ให้เขาได้ศึกษา
นอกจากแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนแล้วสิ่งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขตหนึ่งสืบค้นและบอกเล่าสู่ภายนอกด้วยความภาคภูมิใจเสมอคือที่นี่มีนักดนตรีตัวน้อยเป็นสมาชิกวงออเคสตราของจังหวัดด้วย พิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาหล่อหลอมให้เด็กๆอนุบาลยะลาเข้าใจวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในแผ่นดินภาคใต้ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขณะที่ความงามของดนตรีก็กลายเป็นสื่อกลางทางวัฒนธรรมอีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกัน